สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในงวดล่าสุดนะครับที่ออกนะครับ ออก597เนาะแล้วก็จะเป็นใน57ซึ่งมันจะคล้ายกันกับในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วออก308นะครับแล้วก็30ก็มันเป็น3บนในหลักร้อยแล้วก็3ในหลัก10ล่างเหมือนกับว่า5บน5ในหลัก10ล่างซึ่งในงวดที่แล้วนะครับสูตร3บน3ล่างนี่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เนาะซึ่งเด่นบน89เนี่ย ก็มาบนในที่8ในที่9เนาะนะครับก็เนี่ยแหละครับซึ่งผมว่ามันน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับลองมาจับมาใช้ในสูตรเดียวกันลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับคอมเมนต์ขอสักคนละคอมเมนต์นะครับก็ใครเม้นเข้ามาก็ขอให้โชคดีถูกหวยในงวดนี้นะครับวันที่1มีนาคมนี้ด้วยนะครับเราก็จะมาดูนะครับซึ่งเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือในงวดที่ออก3เนาะอันนี้ก็จะเป็นในงวดที่ออก5นะครับเรามาดูนะครับซึ่งเราจะมาหาในงวดถัดไปจากงวดนี้แหละนะครับก็จะเป็นในปี42นะครับเนี่ย ปี42ถ้าเราจะหาในตัวเด่นนะครับเด่นตัวนี้นะครับมักจะมาในหน่วยบน ส่วนมากนะครับส่วนมากจะมาในหน่วยบน แต่จะมีบางงวดเนาะที่มาในหลัก10บ้างนะครับ หน่วยบนอ๋อนะครับขออภัย หน่วยบนบวกล่างด้วยนี่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็คือง่ายๆเลยนะครับเราจะหาในงวดถัดมาจากงวดนี้นะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่16นะครับกันยายนปี42เนาะเราก็แค่นำตรงนี้จับบวกกันเนี่ย โดยที่ไม่เกี่ยวกับ3เนาะนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น7บวก7แล้วก็มาบวก6เนี่ย นะครับโดยที่3กับ3เราไม่นำมาบวกก็คือจับบวกกันนะครับ4บวกกับ4ก็ได้8นะครับ8บวกกับ3ก็จะได้1นะครับ8บวก3ได้1แล้วก็จะ นำนะครับ1มา แล้วก็เราจะลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น0นี่แหละนะครับ ได้2ตัวเด่นนี้นะครับ2ตัวยังไงก็มาแน่นอนสัก1ตัวนะครับหรือ2ตัวก็ผลในงวดถัดมานะครับก็ออก5 0 6นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน4 6นะครับก็มานะครับมาในที่ในเด่น0เนาะในงวดนี้ เนี่ยมาในหลัก10นะครับนี่แหละถ้ามา10มาหน่วย งวดถัดมานะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับเนี่ย7บวกกับ7เป็น14 4บวกกับ6นะครับก็จะได้0เนาะ ลดแต้มไปแต้มหนึ่งก็จะเป็น9เนี่ย0กับ9แล้วก็ผลในงวดถัดมานะครับก็ออก9 9 3แล้วก็ใน09เนี่ย เห็นไหมครับก็มาทั้ง9ทั้ง0เลยเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ2ตัวมา1ตัวเนี่ย ต่อมานะครับใน ปี53เนี่ย เหมือนเดิมเลยนะครับจับบวกกัน8บวกกับ7เป็น5 5บวกกับ4ก็จะได้9ลดแต้มไปก็จะเป็น8นี่แหละครับผลในงวดถัดมานะครับออกก็จะเป็นออก0 0 8นะครับแล้วก็1 0มาเหมือนเดิมนะครับมาในที่ใน8นะครับ ในหน่วยบนนะครับเริ่มมาหน่วยแล้วนะครับงวดที่แล้วก็มาหน่วย ต่อมานะครับก็จะเป็นใน ปี57นะครับบวกกัน1บวกกับ8ได้9 9บวกกับ5ก็จะได้4ลดแต้มไปก็จะเป็น3นะครับผลงวดถัดมานะครับก็ออกก็จะเป็น4 0 4แล้วก็จะเป็นในที่79นี่แหละนะครับ ก็มาหน่วยเนาะนะครับมาในที่ใน4นี่ นะ ต่อมาในปี65ล่าสุดเนี่ยงวดก่อนหน้านี้เนี่ย8บวกกับ0ได้8นะครับบวกกับ0ก็ได้8เหมือนเดิม8ลดแต้มไปก็จะเป็น7แล้วผลในงวดถัดมาวันที่17นะครับก็ออก5 9 7นะครับแล้วก็57นี่นะครับมา7บน7ล่างเลย นี่แหละครับสำหรับที่เป็น3เราจะมาดูในที่มันเป็น5บน5ล่างนะ จับบวกเหมือนกันเลยนะครับซึ่งเราจะจับตรงนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับ5เนาะเหมือนที่เป็น3เราไม่นำ3มาบวก นะครับ0บวกกับ3 3บวกกับ7ก็ได้0เนาะก็บวกกับ9ก็ได้9 8นะครับงวดถัดมานะครับก็ออกนะครับก็จะเป็นออก ปี40เนาะนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็นออก5 1 4นะครับแล้วก็98ล่าง นะนั่นนะครับก็มาในหลักหน่วยเนาะที่8นะครับนี่ตรงนี้ โอเคนะครับก็นี่แหละครับบวกไปเรื่อยๆนะครับบวกไปเรื่อยๆซึ่งมันก็มานะครับอันนี้ก็จะเป็น5นี่ก็เป็น3 2 7อันนี้ก็เป็น0 9วันนี้เป็น5 4วันนี้ก็จะเป็นปี54เนาะก็จะเป็น4ก็เป็น8 7 9เนาะ9 8งวดล่าสุดนะครับก็ต้องเป็น9บวกกับ7นะก็จะเป็น6 6บวกกับ7ก็จะเป็น3 3แล้วก็2นี่แหละนะครับก็มาดูผลเนาะของในปี41ได้32แล้วนะครับก็จะเป็นผลออกงวดถัดมาออก8 1 3แล้วก็5 5ก็มาหน่วยนะครับมาหน่วย2งวดติดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดถัดมาออก0 4 0แล้วก็4 3ก็มาหน่วยอีกแล้วนะครับมาหน่วยอีกแล้วเนาะวันนี้นะครับถัดมาในปี52นะครับก็จะเป็นออก4 1 5 3 3ก็มา4มา5นะครับในหน่วยบนอีกแล้วเนาะ54นะครับปี54งวดถัดมาออก7 7 7นะครับแล้วก็5 7 5 7เยอะเลยนะครับนี่ก็มา7บน7ล่างนะครับแล้วก็มาในปี55นี่8 7 7นะครับแล้วก็28นี่นะครับก็มา8นะครับรอดูในงวดล่าสุดนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับ2ตัวนี้แหละซึ่งมันจะมีในงวดที่สังเกตอยู่นะครับที่มันเหมือนกัน ลองดูในงวดที่เนี่ยมันเป็น8กับ7เหมือนกันเลยเห็นไหมครับงวดที่แล้วนี่8กับ7ที่ได้5 9 7มา7บน7ล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะ8 7เหมือนกันกับในปี54นะครับเนี่ยมันก็มา7หน่วยบนหน่วยล่างเหมือนกันนี่แหละนะครับบังเอิญไหมครับที่มันเหมือนกันลองดูในที่มันเป็น98เหมือนกันก็ได้นี่98เหมือนกันในงวดนี้ก็มา8ในหน่วยบนนะอันนี้ก็เป็น8ในหน่วยเหมือนกันนะครับแต่เป็นอันนี้เป็นหน่วยล่างเนาะแต่ยังมาในหน่วยเหมือนกันเนาะก็แสดงว่ามันน่าจะเหมือนกันที่มันให้มาเหมือนกันแล้วดูใน9กับ8เหมือนกันนี่อันนี้ก็มาหน่วยนั่นนี่ครับก็มาหน่วยเหมือนกันนะครับแล้วตรงไหนที่มันเหมือนกันอีก0กับ9นี่นะครับตรงฝั่งนี้นะครับ9ก็มาในหน่วยนะครับอันนี้ก็0เนาะแต่0นี้มา9อันนี้มา0ก็มาในหน่วยเหมือนกันนะครับแต่บนเป็นล่างแล้วมาใน3กับ2เนี่ยมันมีงวดไหนที่เหมือนก็คือในปี41นะครับซึ่งในงวดนั้นมาในหลักหน่วยก็แสดงว่านะครับ3กับ2เนี่ยน่าจะเป็นในหน่วยนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับก็ลองดูนะครับจะเป็น3หรือ2แต่ผมว่านะครับน่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับไปทางนี้มากกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์ไปทางหน่วยบนมากกว่านะครับซึ่งมันก็ไปชนกันกับในสูตรหน่วยบนเนาะที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็ลองดูนี่แหละครับสูตรก็ลองนำไปคำนวณดูซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสนะครับเดี๋ยว ขอเวลาไปคิดต่อก่อนนะครับว่าเผื่อมันเอาตัวไหนมาจับนะครับกับในสูตรนี้ได้บ้างนะครับเอาเลขไหนมาจับมาบวกกันนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาไปคิดก่อนนะครับก็นี่แหละ3กับ2ในหน่วยบนนะครับก็ลองดูนะครับก็หวังว่ามันจะเหมือนในงวดที่แล้วเนาะเนี่ย แต่ในงวดที่แล้วจับบวกไม่เหมือนกันนะครับผมลองมาจับบวก5กับ5แล้วมันไม่มานะครับเนาะเนี่ย แต่3กับ3เนี่ย จับบวกกันมาทุกงวดอยู่นะครับจับบวกกันยังไงก็คือเอางวดก่อนหน้าเนาะ นะครับ งวดก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็น4บวก4ก็เป็น8เนี่ย8 9เนี่ยจับเพิ่มแต้มไปอันนี้ก็8 9เหมือนกันเนี่ยก็มา8นี่ก็6 7ก็มา7เนาะ นี่ก็8 9ก็มา9เนี่ย0เนี่ยก็มา0เนาะนะครับ นะครับหลอกนะครับหลอกซึ่งจริงเลยนะครับเนาะมา0ทุกงวดเลยนะครับเนี่ย3บน3ล่างเนี่ยแต่ในงวดล่าสุดไม่มา0เลยนะครับก็เลย40นะครับเนี่ย นี่ก็0นี่ก็0ปี42ก็0นะครับ51ก็0 53ก็มี0นะครับแล้วก็57ก็มี0พอมาในปี65นะครับไม่มี0เลยนะครับเนาะสงสัยมันจะ0มันไปออกตรงนี้เยอะแล้วเนาะนะครับมันก็เลยไม่มาต่อเดี๋ยวถ้าในงวดถัดไปเนี่ยถ้ามี3แบบนี้อีก ต้องนำสูตรนี้มาใช้อีกนี่ครับเนาะผมว่ามั่นใจว่าถ้ามาแบบนี้แล้วนะครับเลขมันก็จะออกแบบนี้นี่นะครับเลขมันออกคล้ายๆกันมันก็น่าใช้ในสูตรเดียวกันได้นะครับซึ่ง ในสูตรนี้มันก็ไปคล้ายๆกันกับใน หลายๆสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรนี้แหละ เนี่ยที่เป็นเลขท้ายนะครับเลขท้ายออกเหมือนกันซึ่งในงวดล่าสุดเนี่ย มันออกเหมือนกันกับในงวด ของ วันที่16ตุลาแล้วก็17เนาะซึ่งมันเนี่ย มันมา3กับ0เยอะนะครับเนี่ย0เนี่ยทั้ง2งวดที่ผ่านมาซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับในงวดก่อนนะครับที่เป็น458 458เนี่ย นะครับที่มันมี5เนี่ยเห็นไหมครับมี5กับ3เนี่ย แล้วก็มี9ตรงนี้แล้วก็มันก็มาในเด่น5แล้วก็เด่น9ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ